ตัวอย่างนะคะ ข้อที่ 1 12,503 คูณด้วย 4 นะคะ เราก็จะตั้ง 12503 คูณ 4 ค่ะ 4 คูณ 3 ได้ 12 ใส่ 2 4 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ บวก 1 ได้ 1 นำ 4 คูณ 5 ได้ 20 ใส่ 0 ทด 2 ก็นำ 4 ไปคูณ 2 ได้ 8 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนำ 4 ไปคูณ 1 ค่ะ ได้ 4 บวก 1 ด้านบนกลายเป็น 5 นะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ 50,012 นะคะ 45,870 คูณ 8 นะคะ 0 ได้ 0 8 คูณ 7 56 นะคะ ใส่ 6 ทด 5 นำ 8 คูณ 8 ค่ะ ได้ 64 64 บวก 5 เป็น 69 นะคะ ใส่ 9 ทด 6 5 ได้ 40 40 บวก 6 ได้ 46 นะคะ ใส่ 6 ทด 4 นำ 8 คูณ 4 32 ค่ะ 32 บวก 4 ได้เป็น
36 ค่ะ
36 นะคะ โอเค ก็เติมเลยค่ะ 36 ก็จะได้ข้อนี้นะคะคำตอบ 366,960 154708 คูณ 4 4 คูณ 8 ค่ะ ได้ 32 นะคะ ใส่ 2 ทด 3 4 คูณ 0 ได้ 0 บวก 3 ด้านบน ได้ 3 4 คูณ 7 28 ใส่ 8 ทด 2 4 คูณ 4 16 ค่ะ บวก 2 กลายเป็น 18 นะคะ ใส่ 8 ทด 1 4 คูณ 5 20 บวก 1 ที่ทดนะคะ ได้ 21 ใส่ 1 ทด 2 4 คูณ 1 ได้ 4 ค่ะ บวก 2 ด้านบนได้ 6 นะคะ ข้อนี้นะคะเราจะตอบ 618,832 นะคะ ได้ 56 นะคะ ใส่ 6 ทด 5 7 6 42 42บวก5นะคะ ได้47 35 35บวก4นะคะ ได้39 7คูณ0ได้0บวก3ได้3นำ7คูณ7ค่ะ49 9ทด4 7คูณ2 14นะคะ14บวก4ได้เป็น18 3คูณ7 21นะคะ จะใส่1ทด2 3คูณ4 12บวกกับ2ค่ะ ได้14ใส่4ทด1 3คูณ0ได้0บวก1 1นะคะ3คูณ4 12ใส่2ทด1 3คูณ2ได้6บวก1นะคะ เป็น7คูณ5ได้15นะคะ2คูณ8นะคะ ได้16ใส่6ทด1 2 8 16ค่ะ บวก1กลายเป็น17ใส่7ทด1 2คูณ5ได้10นะคะ บวก1กลายเป็น11ใส่1ทด1 2คูณ4ได้8นะคะ บวก1เป็น9 2คูณ2ได้4ต่อไปนำ2ไปคูณ8ค่ะ16ใส่6ทด1 2คูณ1ได้2บวก1ด้านบนนะคะ ได้เป็น3ข้อนี้นะคะก็จะตอบ 3,649,176ก็คือ132คูณ20นะคะ โอเคค่ะ ได้เป็น132คูณ2คูณ10นะคะเนี่ย2คูณ10ได้20แล้วเราก็จะนำ132ไปคูณ2จะได้คำตอบเป็น264นะคะ แล้วก็คูณ10เห็นไหมคะ พอคูณ10แล้วก็เติม264เติม0ไป1จำนวนได้เลยค่ะ จะได้คำตอบเป็น2,640แล้วก็เขียน234ค่ะ40เราจะแยกเป็น4คูณ10นะคะ เราก็นำ234ไปคูณ4ค่ะ936ค่ะ
แล้วก็คูณ10
คูณ 10ถูกต้องค่ะ936แล้วก็เติมเลข0 1จำนวนนะคะ 736คูณ900เราจะแยกเป็น9คูณ100เราก็จะนำ736ไปคูณ9ค่ะ6624เราก็คูณ100ค่ะ เห็นไหมคะจำนวนใดๆก็ตามคูณ100ได้ตัวเดิมค่ะแล้วเติม0ต่อท้าย2ตัวนะคะ คำตอบที่ได้ก็จะเป็น 662,400 687คูณ4คูณ1,000เราก็นำ687นะคะไปคูณ4ก่อน2748ค่ะ คูณ1,000ค่ะคำตอบที่ได้นะคะ2748นะคะแล้วเติม0ไป3ตัวนะคะต่อท้ายคำตอบได้เป็น 2,748,000นะคะ915คูณ 8,000ค่ะ915คูณ 8,000เราจะแยกเป็น8คูณ 1,000เราก็นำ915ไปคูณ8คูณ 1,000ค่ะ เราก็ใส่คำตอบเลยค่ะ7320 1,000เติม0ต่อท้าย3ตัวค่ะ ได้คำตอบเป็น 7,320,000นะคะ 1,257คูณ5นะคะ ตรงนี้นักเรียนก็เอา1257ไปคูณ5ก่อน จะได้เป็น6285
แล้วเติมศูนย์อีกสามอีกสองตัวค่ะ
กี่ตัวคะ ถูกต้องค่ะเติม0 2ตัว ได้คำตอบเป็น 628,500นะคะเป็น19648
เติมศูนย์อีกสอง
19648เติม0กี่ตัวคะ
ตัวค่ะ
23,144,000นะคะข้อนี้เราต้องเติม150514 150514แล้วเติม0ต่อท้าย กี่จำนวนคะ
สาม
ค่ะ 3 จำนวนตรงนี้
สามตัวค่ะ
หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนพอล้านตรงนี้นะคะเราจะอ่านเป็นก้อนเดียวก่อน150ล้านนะคะแล้วเติมคำว่าล้าน150,514,000นะคะก็เติม2 3 4นะคะ ใส่2 3 4แล้วไปดูซิมีศูนย์ทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4เติมศูนย์ต่อท้าย2,340,000นะคะ เราก็จะเติม3374และเติมศูนย์กี่ตัวคะ
เติมศูนย์สี่ตัวค่ะ
คำตอบได้เป็น33,740,000นะต่อไปนะคะข้อนี้เห็นไหมคะ14,254เราคูณ2ก่อนนะคะเราจะเติม28508พอหลักล้านนะคะเราจะอ่านเป็นก้อนเดียว 2,850,800,000นะคะ